พิพิธภัณฑ์รถบัสลอนดอนสหราชอาณาจักร เปิดตัวรถบัส 2 ชั้นรุ่น BD11 รุ่นล่าสุด ที่พัฒนาโดยค่ายรถยนต์ BYD ของจีน ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นของ BYD ในการขยายธุรกิจรถยนต์พลังงานใหม่ในต่างประเทศ และในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทางการลอนดอนได้เปลี่ยนรถบัส 2 ชั้น ให้เป็นรถพลังงาน
Uniquely, this bus is the first.
สะอาด ลอนดอนมีรถโดยสารที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ประมาณ 1,300 คัน ซึ่งทางการลอนดอนมีแผนจะเปลี่ยนรถโดยสารทั้งหมดเป็นรถโดยสารไฟฟ้าในปี 2034 กรรมการ ผู้จัดการของ BYD UK Commercial Vehicles กล่าวว่า
This bus is the first example of this using our new Blade battery in a commercial vehicle.
รถบัส ไฟฟ้าของ BYD รุ่น BD11 นี้
And what that brings with it is
ได้ รับการยกระดับทั้งเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่า
advantages of safety, performance,
มีจุดขายที่ความ จุของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเป็น
and value for money.
532 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ให้พลังงานมากขึ้น สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 90 คน
So we can see here that what's really unique
วิ่งได้ ระยะทาง สูงสุด 400 ไมล์ต่อการ ชาร์จ 1 ครั้ง
is that the battery
รถรุ่นนี้ ยังได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่ห้องโดยสารเพิ่มขึ้น
is being used as a structural component within the vehicle.
ควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้น มีวงเลี้ยวที่แคบ เหมาะ กับการใช้ในสภาพถนน
For the end user,
ทางแคบของลอนดอน
nothing looks any different.
และการ
They see a red bus, but
จราจรหนาแน่น ผู้ พัฒนารถจาก BYD หวังว่าการออกแบบรถบัสโดยสารรุ่นพิเศษนี้
they're getting all the benefit of this technology.
จะมีส่วนช่วยให้คุณภาพอากาศของลอนดอนดีขึ้น และคาด ว่า
London has really high ambitions
ลอนดอนจะนำรถ บัสรุ่นนี้มาให้บริการ ภายในสิ้นปี
for the bus network to become zero emission by 2030,
นี้ BYD เข้าสู่ตลาดรถโดยสารในสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปี
and that's going to be a hell of a lot of work. So
2013 ปัจจุบัน มีรถโดยสาร
really our work starts now,
ไฟฟ้าของ BYD ที่ให้บริการ
but we have a great foundation with which to push on.
มากกว่า 1,800 คัน คิดเป็นระยะทางสะสมกว่า 127 ล้านกิโลเมตร เทียบเท่ากับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 137,000 ตัน